ที่หน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดงานเชียงรายพรีเมียมมาร์เก็ตมหกรรมสินค้าคุณภาพเชียงรายสู่ตลาดโลก โดยได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าการจัดงานเชียงรายพรีเมียมมาร์เก็ตเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาเชียงรายสู่เมืองแห่งสุขภาพหรือว่าเชียงรายเวลเนสซิตี้ผ่านการเชื่อมโยงสินค้าเกษตรนวัตกรรมสมุนไพรและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อสร้างรายได้กระจายโอกาสและเสริมศักยภาพการแข่งขันให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นนั้นเติบโตอย่างยั่งยืน
ภายในงานค่ะมีกิจกรรมหลากหลายทั้ง Business Matching เชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจในทั้งในและต่างประเทศ นิทรรศการนวัตกรรมสินค้า กิจกรรมส่งเสริมการขายซื้อปั๊บลุ้นรับโชค แชะแชร์เช็คอินลุ้นของรางวัล รวมถึงช่วงนาทีทองค่ะลดราคาสินค้าคุณภาพสูงสุดกว่า 50% นอกจากนี้ค่ะยังมีการแสดงวัฒนธรรมล้านนา การแสดงเฉลิมพระเกียรติและการแสดงออเคสตรา น้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ดำเนินกิจกรรมฉีดล้างตะไคร่น้ำ ทำความสะอาดทางเท้า เก็บขยะบริเวณริมถนนและล้างพื้นผิวถนน ตั้งแต่หน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถึงหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมรณรงค์เพื่อรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและส่งเสริมจิตอาสาในชุมชนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่สวยงามน่าอยู่เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดและพัฒนาภูมิทัศน์ในเมืองอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดหัวฝายตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมข้าราชการตำรวจและคณะศรัทธาวัดร้องอ้อนำโดยพระอธิการชาญชัยกัตตวีโรเจ้าอาวาสวัดร้องอ้อจังหวัดเชียงใหม่พร้อมนายสว่างธาตุอินจันทร์ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และ8จังหวัดภาคเหนือตอนบนและคณะศรัทธาวัดหัวฝาย ร่วมขบวนแห่ทอดกฐินนำไปถวายและทำพิธีบนศาลาการเรียนทรงล้านนาครับ
จากนั้นค่ะทางพระสมุเนติพงศ์สุธีระเมธีเจ้าอาวาสวัดหัวฝายอำเภอแม่ทะมอบของที่ระลึกให้กับเจ้าภาพกฐินซึ่งเงินปัจจัยได้มากกว่า 569,256 บาทเพื่อนำไปสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนทรงล้านนาซึ่งปัจจุบันค่ะยังมีแต่โครงสร้างและหลังคายังต้องการปัจจัยอีกจำนวนมากหากญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาค่ะสามารถร่วมทำบุญได้ที่วัดหัวฝายจังหวัดลำปางค่ะ นายอัศนีบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เปิดเผยว่าเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะได้ตกแต่งคลองแม่ข่าซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแห่งใหม่เพื่อต้อนรับเทศกาลยี่เป็งประจำปี 2568 ในวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้โดยในปีนี้ค่ะคลองแม่ข่าถูกเนรมิตภายใต้แนวคิด River of Life แม่น้ำแห่งชีวิตโดยสื่อถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและฟื้นฟูระบบนิเวศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคืนความสมดุลทางธรรมชาติให้กับแม่น้ำเพื่อให้สัตว์น้ำและสิ่งมีชีวิตต่างๆสามารถอยู่อาศัยได้อย่างอุดมสมบูรณ์และก่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ
การตกแต่งคลองแม่ข่าในปีนี้ก็เต็มไปด้วยการประดิษฐ์ฝูงปลาโลมาเต่าทะเลม้าน้ำและแนวปะการังจำลองโดยประติมากรรมเหล่านี้นะครับถูกประดิษฐ์ขึ้นจากผ้าฟองสบู่หรือว่า bubble fabric นะครับซึ่งมีผิวสัมผัสคล้ายฟองทะเล มีสามารถสะท้อนแสงไฟยามค่ำคืนให้เกิดประกายระยิบระยับบนผืนน้ำรวมถึงโคมยี่เป็งที่ใช้โทนสีพาสเทลในการตกแต่งช่วยทำให้บรรยากาศดูละมุนอ่อนโยนและสงบเหมาะสมกับช่วงเวลาแห่งการแสดงความอาลัยครับ